วันนี้คุณพ่อบ้านฉันแกไปรื้อเอาแผ่นโรลม้วนสายไฟออกมาทำอะไรอีกแก แกก็งัดตะปูออกมา แล้วก็ตัดตะปูด้วยหินเจีย DCA แล้วก็เก็บเศษตะปูใส่กล่องไว้ชั่งโลขาย ชั่งโลเนาะไม่เท่าไรดอก ถ้าฉันเดินมาเตะนี่ติปัญหาใหญ่ ก็เลยต้องเก็บไว้ดีๆ แกก็จะใช้เหล็กอันนี้ดา อันนี้เหล็กจานดาวเทียม เสาอันนี้ก็เป็นเสาเก่าที่ทำโรงเรือนเคลื่อนย้าย ตอนนี้รื้อทิ้งบางส่วนเอาไปทำราวตากผ้า แกก็ใช้สว่านโรตารี่เจาะ เจาะลงไปสี่รูเพื่อที่จะยึดปุก แล้วแกก็เชื่อมสเตอร์รถมอไซค์ติดกับท่อดำ ทำเป็นแผ่นเพจเหมือนเดิม พอเชื่อมเสร็จแล้วก็จัดการเอาปุกมาใส่เลย เอาค้อนช่วยตอกลงไปดา เพราะว่าเจาะรูพอดีเลย แล้วเราก็ยึดสเตอร์มอไซค์เลยจ้า จัดการขันน็อตลงไป ขันแน่นๆเลยเด้อ เดี๋ยวมันจะงุย ขันให้ครบทุกตัวนะ ปิ้นเพลาเลยเด้ ถ้าลืมนะ นี่พระเอกของเรา ฝนก็ตกใส่ ไก่ก็หยอดปุ๋ย คุณพ่อบ้านแกก็จัดการยกขึ้นมาวาง มันคือโต๊ะวางของที่ทำจากโรลม้วนสายไฟ ฉันก็เตรียมอุปกรณ์มารอคุณพ่อบ้าน แล้วเราก็ยึดสกรูติดกับโรลม้วนสายไฟเลย อันนี้ไม้มันแข็งก็เลยเจาะนำดา จะได้ยึดสกรูง่ายๆ ยึดไปทั้งหมดประมาณสี่ตัว ถ้าใครกลัวว่ามันจิงุยก็ยึดลงไปเพิ่มเด้อ นี่เสร็จแล้ว คุณพ่อบ้านลองขยับดูมันจิงุยไหม มันไม่งุยดอกนี่นะ ฐานเขาอย่างหนัก อัดปูนไว้อย่างดี ถ้าใครมีโรลม้วนสายไฟอยู่พอดี ก็ลองทำแบบนี้ไว้ใช้ดูเด้อ โอ้ อย่างดีเลย